สวัสดีค่ะสาวๆฝาแฝดนับว่าเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติเลยก็ว่าได้ คิดดูสิคะ หากเรามีอีกคนที่คล้ายกันราวกับก๊อปปี้ คงจะน่าตื่นเต้นน่าดู แต่นอกจากที่เราเคยเห็นแบบทั่วไปแล้ว ยังมีบางคู่ที่มหัศจรรย์พันลึกบนโลกนี้จริงๆ แบบไม่จกตาด้วยนะ จะแปลกจนต้องร้องว้าว หรือยกมือทาบอกกันแค่ไหน ไปส่องกันค่ะ แอนนาและลูซี่เดอะซิง เป็นเรื่องธรรมดาที่ฝาแฝดจะชอบแต่งตัวหรือทำอะไรเหมือนกัน แต่แอนนาและลูซี่เดอะซิงจากออสเตรเลีย ถือว่าค่อนข้างแปลกเอาเรื่อง เพราะพวกเธอลงทุนตกแต่งเสริมสวยทุกส่วนของร่างกายให้เหมือนกันเป๊ะๆชนิดที่ขนาดคุณพ่อของทั้งสองสับสน แยกไม่ออกว่าใครเป็นใครเลยทีเดียว นั่นก็เพราะว่าพวกเธอเติบโตมาด้วยกัน จึงไม่แปลกที่จะใช้ชีวิตเหมือนเป็นคนเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นทำงานที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ แต่งตัวและมีไลฟ์สไตล์แบบเดียวกัน ยังไม่พอนะ ฝาแฝดคู่นี้ก็ได้ไปตกแต่งเสริมสวยทุกสัดส่วนเพิ่มเพื่อให้เหมือนยิ่งขึ้น และที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือ ทั้งคู่มีแฟนคนเดียวกันอีก ดังนั้นเวลาจะออกเดท เที่ยว หรือแม้กระทั่งนอนก็อยู่ด้วยกัน3คน โอ้ย งานนี้ไม่รู้จะสงสัยหรือตกใจก่อนนะคะเนี่ย โลกหมุนไวจนแอดตามไม่ทันแล้วจ้ะแม่จ๋า ลีอาโลสกับเอวามาลี ที่เห็นกันอยู่นี้ไม่ใช่ตุ๊กตา แต่พวกเธอได้รับฉายาว่าฝาแฝดสวยที่สุดในโลก นั่นก็คือลีอาโลสและเอวามาลีจากแคลิฟอร์เนีย ทั้งคู่ได้รับคำชมตั้งแต่ยังเป็น baby ตัวน้อยๆว่า สวยปิ๊งราวกับนางฟ้า จนเกือบจะได้ถ่ายแบบตั้งแต่อายุ 6 เดือนเลยทีเดียว แต่สุดท้ายแล้วคุณแม่ก็ไม่ทำแบบนั้น เพราะสองสาวยังเล็กเกินไป จนกระทั่งแฝดคู่นี้มีอายุ 7 ปี คุณแม่ถึงได้โพสต์รูปของทั้งสองลงอินสตาแกรมกลายเป็นว่าดังระเบิดทำให้ลีอาและเอวามีผู้ติดตามทะลุหลักล้านภายในไม่กี่เดือน และยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย ปัจจุบันลีอา เอวา รวมถึงเชดโรเบิร์ตพี่ชายของพวกเธอ ได้เซ็นสัญญากับเอเจนซี่ถ่ายแบบที่เดียวกัน และมีงานเข้ามามากมาย ปังสุดฉุดไม่อยู่สุดๆ ชักอยากรู้ซะแล้วสิว่าชาติที่แล้วทำบุญด้วยอะไร ถึงได้หน้าตาดีกันทั้งบ้านขนาดนี้คะเนี่ย เชลิก และเทลิกเอลเลียต แฝดคู่นี้ beyond ไปกว่าคู่ที่แล้วอีกค่ะ เพราะไม่ใช่แค่ต่างเพศเท่านั้น รูปลักษณ์ยังต่างกันอีก เพราะเชลิกเกิดมาพร้อมภาวะผิวเผือก แต่เทลิกกลับมีผิวสีเข้ม จนหลายคนที่เห็นไม่เชื่อว่าทั้งคู่เป็นฝาแฝด หรือแม้กระทั่งเป็นญาติพี่น้องกันเลยด้วยซ้ำ เพราะพ่อแม่ของพวกเขามีผิวสีเข้มทั้งคู่ นอกจากนี้อุปนิสัยและบุคลิกของทั้งสองยังแตกต่างกันคนละขั้ว โดยแฝดชายอย่างเทลิกจะเป็นคนขี้เล่น ตลก สนุกสนาน ส่วนเชลิกนั้นเป็นคนเรียบร้อย พูดน้อย ถึงพวกเขาจะแตกต่างกันแค่ไหน แต่แฝดคู่นี้ก็รักและสนิทสนมกันเป็นอย่างดี โดยมีพี่สาวที่โตกว่า ซึ่งมีภาวะผิวเผือกแบบเดียวกันอีกหนึ่งคน ช่วยสอนพวกเขาในการใช้ชีวิตและให้ความรักความอบอุ่นอีกด้วย ถือว่าครอบครัวนี้น่ารักสุดๆไปเลยนะคะเนี่ย เมแกนและมอร์แกนบอย สาวๆ คงสงสัยกันไม่น้อยว่าคนผิวสีเข้ม จะมีดวงตาสีฟ้ากันได้ด้วยเหรอ มีจริงๆ ค่ะคุณขาและนั่นก็คือฝาแฝดเมแกนและมอร์แกน เชื้อชาติอัฟโรอเมริกัน จากนอร์ทฟิลาเดลเฟีย นอกจากหน้าตาสะสวยแพ็คคู่แล้ว พวกเธอยังเกิดมาพร้อมดวงตากลมโตสีฟ้า โดยเมแกนนั้นมีดวงตาสีฟ้าทั้งสองข้าง ขณะที่มอร์แกนมีตาสีฟ้าข้างหนึ่ง และสีน้ำตาลข้างหนึ่ง แต่นั้นไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะคุณแม่ของพวกเธอก็มีดวงตาสีฟ้าเช่นเดียวกัน และไหนๆลูกสาวสวยทั้งที คุณแม่เลยต้องอวดกันซะหน่อย จึงสร้างอินสตาแกรมขึ้นมา พร้อมผลักดันให้ทั้งคู่เข้าสู่วงการนางแบบ โดยทั้งคู่ค่อนข้างแฮปปี้และชื่นชอบการใส่เสื้อผ้าสวยๆและ acting หน้ากล้องไม่น้อย จนมีโอกาสได้เข้าร่วมแฟชั่นโชว์ที่แจ็คสันวิลล์และเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเสื้อผ้าหลายแบรนด์อีกด้วยก็นะ สวยใสมีเอกลักษณ์แบบนี้จะไม่ให้ปังยังไงไหว โรสแมรี่ และคริสติน่า อลูบังคูดี อาจิบอย ภาวะเผือกยกแพ็คคู่เป็นอะไรที่หายาก แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มี เพราะโรสแมรี่และคริสติน่าจากนิวยอร์กจะมาพิสูจน์ให้คุณเห็นเอง เนื่องจากทั้งคู่มีภาวะเผือกมาตั้งแต่กำเนิด ซึ่งถือว่าหาได้ยาก แค่อัตราส่วน1ต่อ 17,000 คนเท่านั้น ถึงจะไม่เหมือนฝาแฝดคู่อื่นๆ แต่ทั้งสองก็ภาคภูมิใจในสิ่งที่มี และชื่นชอบอะไรเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรียนจบแฟชั่นที่มหาวิทยาลัยฟิลาเดลเฟียด้วยกัน ชื่นชอบในแฟชั่น และแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่น่ารัก cute ๆเหมือนกัน นอกจากนี้พวกเธอมักจะถ่ายรูปคู่ลงโซเชียล และใส่แคปชั่นด้วยข้อความในแง่บวก เพื่อรณรงค์ให้ทุกคนมีความมั่นใจในตัวเอง ทั้งเรื่องสีผิว หน้าตา และรูปลักษณ์ ต้องขอบคุณพวกเธอจริง ๆ ที่ออกมาสร้างพลังบวกให้กับพวกเราค่ะ ลูคัส และลูอิสคุก หนุ่มน้อยหน้าตาดีแต่เล็กอย่างลูคัสและลูอิสคุก มองเผินๆก็เหมือนฝาแฝดทั่วไป แต่จริงๆ แล้วพวกเขาเป็นฝาแฝดภาพสะท้อน หรือ mirror twins คือมีทุกอย่างตรงกันข้ามกับอีกฝ่าย เช่นคนหนึ่งถนัดซ้าย อีกคนก็ถนัดขวา ราวกับเป็นกระจกของกันและกัน รวมไปถึงอวัยวะเองก็สลับฝั่งกันอีกด้วย นั่นก็เป็นเพราะตอนที่ทั้งคู่ยังเป็นตัวอ่อนอยู่ เกิดจากการแยกออกจากกันช้ากว่าปกติ หากแยกช้ากว่านี้เพียง2 วัน พวกเขาก็จะเกิดมาตัวติดกัน เลยทำให้หัวใจและอวัยวะบางส่วนของลูคัส อยู่ฝั่งตรงข้ามกับลูอิส ถือเป็นคู่แฝดที่มาพร้อมกับดวงจริง ๆ และก็สร้างความประหลาดใจได้ไม่น้อย เป็นโชคดีของครอบครัวนี้นะคะ ที่ตัวอ่อนของทั้งคู่แยกจากกันทันเวลา และเกิดเป็นหนุ่มน้อยน่ารักสองคนอย่างที่เห็น ซิพรีอานาควานและทีเควันเดอร์ คู่สาวสวยสุดเก๋ที่เกิดมาพร้อมกับเอกลักษณ์สุดชิคอย่างซิพรีอานาควานและทีเควันเดอร์ใครเห็นเป็นต้องร้องว้าว เพราะนอกจากความสวยที่เหมือนอย่างกับก๊อปปี้มาแล้ว ผมของพวกเธอยังดกหนาและฟูมากตามธรรมชาติด้วย แต่แน่นอนว่าไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ ช่วงแรกจึงหาทางไปยืดผมให้ตรง แต่ต่อมาก็รู้สึกว่าไม่ใช่ จึงปล่อยผมตามธรรมชาติ ปรากฏว่าพอจับมาแต่งตัวตามแฟชั่นและถ่ายแบบ ปรากฏว่าสวยเลิศกว่าเดิมซะอีก แม้สองสาวจะเป็นแฝดกัน หน้าตาและสไตล์คล้ายคลึง แต่เส้นทางชีวิตของทั้งคู่แตกต่างกัน โดยสาวซีพรีอานา ทำงานเป็นบรรณาธิการแนวไลฟ์สไตล์ ขณะที่ TK Wonder เป็นนักร้องและนักแต่งเพลงอิเล็กทรอนิกส์และประสบความสำเร็จแพ็คคู่ซะด้วย เรียกว่าการเป็นตัวเองมันเลิศที่สุดแล้วนะคะทุกคน ลูซี่และเมล่าเอลเมอร์ ใครว่าฝาแฝดจะต้องเหมือนกันเสมอไป ถ้าคุณได้รู้จักกับลูซี่และเมล่าเอลเมอร์ คงจะแอบงงกันไม่น้อย ว่าสองสาวนี้เป็นฝาแฝดกันได้อย่างไร เพราะดูยังไงก็แตกต่างชัดๆ โดยลูซี่จะมีสีผิวอ่อน และผมสีบรอนซ์ ขณะที่เมล่ามีสีผิวเข้ม และผมหยิกสีน้ำตาลเข้มเกือบดำ เรียกได้ว่าต่างกันคนละขั้ว จนคิดว่าไม่ใช่แฝดหรือพี่น้องกันเลยล่ะ หากถามว่าเป็นเพราะอะไร สาเหตุก็คือทั้งคู่เป็นแฝด biracial twins หรือแฝดสีผิวแตกต่าง จัดว่าเป็นรูปแบบหายาก มักเกิดจากการที่พ่อแม่มีเชื้อชาติสีผิวแตกต่างกัน นั่นก็ไม่แปลก เนื่องจากคุณพ่อของพวกเธอผิวขาวสไตล์หนุ่มอังกฤษ ส่วนคุณแม่เป็นลูกครึ่งจาไมกา เลยทำให้ทั้งคู่ออกมามีหน้าตาแตกต่างกัน จนแยกออกได้ง่ายยังไงล่ะ ถึงหน้าตาจะไม่เหมือน แต่ความสวยที่ฉายแววออกมา ถือว่าสูสีกินกันไม่ลงเลยทีเดียว ว่าไหมคะสาวๆ เซียร่าและเซียนนาเบอร์นอล ฝาแฝดที่แปลกและหาได้ยากอีกหนึ่งเคส เห็นจะเป็นเซียร่าและเซียนนาเบอร์นอลจากเท็กซัส เพราะแม้ทั้งคู่จะมีหน้าตาและผมสีบลอนด์คล้ายกัน แต่หากดูเรื่องส่วนสูง ถือว่าแตกต่างกันมากๆ เนื่องจากตอนทั้งคู่อายุ 12 ปี เซียร่ามีความสูงประมาณ 152 เซนติเมตร ส่วนเซียนนานั้นมีความสูงไม่ถึง 121 เซนติเมตรเท่านั้น ขนาดตอนตั้งครรภ์คุณแม่เองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเซียนามาด้วย จนกระทั่ง 6 เดือนผ่านไปถึงได้รู้ และให้กำเนิดพวกเธอในอีก 1 เดือนต่อมา ซึ่งในขณะนั้นเซียนามีน้ำหนักแรกคลอดเพียง 0.4 กิโลกรัม ส่วนเซียร่าหนัก 1.8 กิโลกรัม ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร จนทั้งคู่อายุ 6 ปี จึงรู้ว่าอีกคนมีภาวะแคระ ถึงพวกเธอจะแตกต่าง แต่เรื่องความรักและเอาใจใส่ รับประกันได้ว่าไม่แพ้พี่น้องฝาแฝดคู่อื่นแน่นอน เล็กซี่และซิดนีย์สตาร์ค หลายคนคงได้ยินเรื่องราวของฝาแฝดที่ตัวติดกันมาบ้างแล้ว ซึ่งหากอวัยวะของทั้งคู่ติดกัน หรือใช้ร่วมกันอยู่ เปอร์เซ็นต์ที่ทั้งคู่จะมีชีวิตรอดค่อนข้างน้อยมาก แต่สองสาวเล็กซี่และซิดนีย์สตาร์คจะมาพิสูจน์ให้เห็นถึงปาฏิหาริย์นั่นเอง เนื่องจากพวกเธอเป็นฝาแฝดที่มีร่างกายติดกันตั้งแต่เกิด โดยมีกระดูกสันหลัง สะโพก และลำไส้ติดกัน ซึ่งถือเป็นอัตราน้อยมาก แค่1ใน 189,000 คนเท่านั้น เมื่อทั้งสองอายุ 7 เดือน จึงเข้ารับการผ่าตัดแยกกัน ในตอนนั้นดูแล้วมีโอกาสรอดไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น หลังจาก 11 ชั่วโมงผ่านไป ทั้งคู่จึงแยกออกจากกันได้สำเร็จ และยังเติบโตมาแข็งแรง หน้าตาสวยชิคไม่แพ้กันซะด้วย งานนี้ต้องให้เครดิตในความสามารถของคุณหมอ และความแข็งแรง อดทน และแต้มบุญของทั้งคู่เลยทีเดียวค่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ